ดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Darsaki แซวันนี้ผมจะมา หาของลับใน map ส่วนตัวของทุกคนนะคือทุกคนเนี่ยมันจะมี map ส่วนตัวนะครับ เช่น เพสพระหลวงเพสอะไรพวกนี้นะ มาคารอเพสอะไรพวกนี้นะ ซึ่งมันจะมีของลับอยู่แล้ว map มันก็จะเหมือนกันด้วยนะ ชื่อแค่ไม่เหมือนโอเค ของแรกครับคือ lantern หาจาก พอเรามาตรงบ้านเนี่ย พอเราจะเกิดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยแล้วมันก็จะมีมาตรงกล่องนี้แล้วเราก็เดินเข้าไปมันจะมีให้เก็บเนี่ย มันจะเปิด lantern ให้นะครับโอเค ชิ้นแรกก็เป็นอันนี้นะครับโคมไฟไม่ตะเกียงเลย ต่อไปตรงเห็นตรงหลุมนั้นไหมครับหลุมตรงถ้ำนั้นอ่ะ มันจะมีของอยู่ครับไป ของชิ้นที่สองนะครับ เปิดไฟแป๊บหนึ่งนะตรงนี้มันย้อนแสง มันน่ากลัวมากเลยนะ มันต้องมาทางนี้ครับนี่กล่อง แล้วคุณก็จะมองไม่เห็นเราต้องเปิดไว้นะครับ แล้วก็เดินออกไปนะ นี่เราก็จะได้อันนี้นะครับ speed boost โอเค แล้วก็ชิ้นที่สองก็จะเป็น speed boost นะครับโอเค ต่อไปนะครับมันจะเป็นแบบ ที่ jump boost แต่ว่ามันไม่เห็น jump boost แต่มันไม่เห็น boost เลยอะ คือมันเป็น jump boost มันจะเป็นแบบนี้แหละแต่มันเป็นสีฟ้านะครับมันเป็น jump boost แต่ว่ามันไม่เห็น jump มันไม่ jump boost นะครับมันแบบว่า มันแบบไม่ค่อย jump boost อะไม่มันไม่ jump boost เลยซ้ำมันไม่กระโดดสูงเลยอะ ของหลอกดาว ไป ถ้าผมเจออันไหนผมเอาก่อนนะ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเขาภูเขาตรงเนี้ยเนี่ยภูเขาตรงเนี้ยเนี่ยมันไม่เห็นกระโดดเพิ่มเลยมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เนี่ย ชิ้นต่อไปครับผ้าคลุมล่องหนอยู่ใกล้ๆตรงภูเขานี่นะ นี่มันเห็นตรงรั้วนั่นไหมครับ นี่ มันจะมีหลุมอยู่ครับตรงนี้ แล้วมันมีทอชปักนำทางด้วยนะ เนี่ยก็ ไม่จำเป็นต้องใช้ lantern ครับ เนี่ย แล้วมันก็จะมีผ้าคลุมล่องหนครับ กดถ้าคลิกครั้งหนึ่งแล้วก็จะล่องหนนะเนี่ยคุณมองไม่เห็นผมใช่ไหม ท่านผู้ชมมองไม่เห็นผมใช่ไหม ใช่ครับผมล่องหน เดี๋ยวผมเอาไปรีวิวให้ดู กดผิดอีกแล้ว เนี่ยผ้าคลุมล่องหน กดคลิกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะล่องหนนะ เนี่ยล่องหน อ่ะ ชิ้นต่อไป แล้วผมขอไปดูก่อนนะครับ ว่าในน้ำมันมีหรือเปล่า ในน้ำไม่มี ชิ้นต่อไปมันจะเป็นขวดหิ่งห้อยครับ ซึ่งตรงขวดหิ่งห้อยมันมีของเยอะเลยนะ มันจะอยู่ประมาณแถวแถวบ้านนะครับ ประมาณแถวแถวบ้านตรงหลังนั้นอะ มันน่าจะมีของ เห็นหลุมตรงนั้นไหมครับ เห็นไหม มันจะมีขวดหิ่งห้อยอยู่ ผมเอาไปแทนผ้าคลุมล่องหน เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยมันจะมีกล่องอยู่ครับ นี่ครับ ขวดหิ่งห้อยสวยมากเลยนะ เนี่ยมันจะปล่อยหิ่งห้อยแล้วมันเป็นแสงแบบโคตรเท่อะ ไม่รู้จะเท่ไปไหนแล้วเนี่ย คือมันดีอะ เนี่ยปล่อยอีกรอบ นี่ไง เนี่ยมันเป็นขวดปล่อยหิ่งห้อยครับท่านผู้ชม โอเค มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย ตรงนั้นมันจะมีอะไรนะฮะ ผมเล่นนานแล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้างแหละ ตรงนี้ไม่มีครับ ต่อไปนะครับ ผมจะไปเอาสมบัติอันต่อไปนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันคืออะไร แต่อันนี้เด็ดมาก เด็ดมากแล้วก็ทำให้ตายง่ายด้วย เด็ดมากแล้วก็ตายง่ายอะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นสัตว์ อันนี้เป็น หอ หินเท่ๆ มันจะอยู่แถวๆตรงสุดๆแมปอะ มันจะมีเหมือนเป็นแมกมานั่นไงนั่นไง ผมเห็นเป็นแมกมาที่มันเป็นหินหินแหละ มันเป็นลาวา วิ่งไปเลย เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้นะครับ อันนี้เด็ดมาก เราใช้ให้ดูเลย วาร์ป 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 เดี๋ยวดูครับ ทำยังไงให้ตายครับ โดยใช้ teleporter ดูนะ มันต้องกดรัวๆ แล้วมันก็จะตายเองนั่นแหละ มันจะวาร์ปตก map ครับ เนี่ย มันจะกดรัวๆได้นะเนี่ย แต่อย่ากดรัวๆแบบนี้ อย่าแบบผม มันอาจจะตก map ได้นะ เออ เนี่ย ผมจำได้นะ มันอาจจะมี time machine อะแบบเป็นเครื่องย้อนเวลาหรือเครื่องเพิ่มเวลา เออ ผมจำได้อยู่มันผมเคยเห็นนะ แต่ที่ผมรู้ก็จะมีประมาณแค่ 6 อย่างอะที่ผมรู้อะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค แล้วถ้าใครเจอสมบัติอันอื่นนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมนะครับ ผมจะได้ไปหาดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ